อ่าวันนี้ก็จะมาอัปเดตค่ะ อัปเดตรถไถหน้าร้านนะคะ ลูกค้าอ่ามีรถไถเข้ามาใหม่หลายคันค่ะ เดี๋ยวมาชมคันแรก คันแรกเป็นรุ่น KUBOTA แอล สี่เจ็ดศูนย์แปด ค่ะคันนี้กาบข้างก็มีนะคะพอดีว่าแม่ค้าถอดล้างค่ะ กาบข้างอยู่ตรงหลังเบาะค่ะ คันนี้เป็นรถจดทะเบียนปี ห้าสี่ ค่ะ อ่าล้างแล้วก็จะไปเก็บงานสีแล้วก็เช็คจุดรั่วซึมให้ค่ะคันนี้ อุปกรณ์ก็จะได้เป็นมีดหน้าผานพวนตาตาช้างค่ะ คันนี้เปิดราคาขายที่ อ่าสามแสนสองหมื่นห้าพันบาทค่ะลูกค้าสามแสนสองหมื่นห้าพันบาท พร้อมเก็บงานให้ฟรีทั้งคันค่ะ ก็จะเช็คจุดรั่วซึมให้แล้วก็ทำสีให้ค่ะ เช็คระบบไฟให้ค่ะสวยๆเลย เดี๋ยวเก็บงานออกมาก็จะสวยค่ะลูกค้า เครื่องเก็บปั๊มดีค่ะคันนี้เป็นรถบ้านเดิมๆค่ะ เล่มเอกสารครบนะคะ เป็นรถปี ห้าสี่ เปิดราคาที่ สามแสนสองหมื่นห้าพัน บาทเท่านั้นค่ะ พร้อมเก็บงานให้ฟรีทั้งคันค่ะ อ่าแม่ค้าก็จะเปลี่ยน อ่าไฟตาให้ใหม่คู่หนึ่งเลยสั่งมาแล้วนะคะ ไฟหน้าค่ะ เปลี่ยนไฟหน้าให้ใหม่ คันต่อมาเป็นรุ่น KUBOTA แอล สี่ห้าศูนย์แปด ดี ไอ คันนี้มาพร้อมอุปกรณ์สองชิ้นใบมีดด้านหน้าผานพวน เป็นรถจดทะเบียนปี ห้าสาม เครื่องยนต์สี่สูบค่ะ คันนี้เก็บงานสีเรียบร้อยอ่าแม่ค้าแถมท่อลั่นให้ด้วยค่ะ ท่อเลสค่ะนี่ตัวนี้เป็นท่อเลสค่ะ นี่ค่ะ เป็นท่อเลสใส่ท่อเลสให้ด้วย คันนี้อุปกรณ์สองชิ้นค่ะ เปิดราคาขายที่ สองแสนสี่หมื่นห้าพัน บาทค่ะลูกค้า สองแสนสี่หมื่นห้าพัน บาทค่ะ พร้อมเก็บงานให้เรียบร้อยแล้วคันนี้ทำสีให้รอบคันค่ะ แล้วก็เช็คจุดรั่วซึมให้ด้วยค่ะ สวยมากลูกค้าท่านใดอยากได้ไปใช้งานค่ะ ไม่ผิดหวังแน่นอนเลย สี่สิบห้า แรงม้าคันนี้เป็นเครื่องยนต์ Direct Injection ค่ะ สี่ห้าศูนย์แปด ดี ไอ ค่ะ ก็ คันต่อมาค่ะ Yanmar ค่ะ Yanmar อี เอฟ สามเก้าสาม ที รุ่นนี้เป็น Yanmar พรีเมียมอ่า คันนี้เป็นรถจดทะเบียน ปีหกหนึ่งค่ะ Yanmar คันนี้เป็นรถจดทะเบียนปีหกหนึ่ง เล่มเอกสารครบนะคะ อุปกรณ์ก็จะได้เป็นมีดหน้าผานพวนค่ะ แม่ค้าเปิดราคาขายที่ สองแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทค่ะ คันนี้เป็นรถประมูลมาค่ะ ก็เลยราคาสูงนิดนึงค่ะ สวยมากเป็นรถเกรด เกรด เอ เลยค่ะ ใช้งาน สองพัน ชั่วโมงค่ะคันนี้ สีเดิมทั้งคันค่ะ สวยมาก Yanmar คันนี้ อ่าแล้วก็คันต่อมาเป็นรุ่น แอล สามสี่ศูนย์แปด ค่ะ สามสิบสี่ แรงม้าค่ะ คันนี้อุปกรณ์ใบมีดด้านหน้าผานพวนเหมือนกัน เปิดราคาขายที่ หนึ่งแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทค่ะลูกค้า หนึ่งแสน แปดหมื่นเก้าพัน บาทค่ะ พร้อมใช้งานเลย เก็บงานที่เรียบร้อยเหมือนกันค่ะ เป็นรุ่น L สามสี่ศูนย์แปด ค่ะ เป็นรุ่นพิมพ์นิยมเลยคันนี้ ขายดีค่ะรุ่นนี้ แล้วก็คันต่อมาเป็นรุ่น L สามหกศูนย์แปด ค่ะ คันนี้จดทะเบียนปี ห้าห้า และเอกสารครบทุกคันนะคะที่ร้าน เปิดราคาขายที่ สองแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทค่ะลูกค้า ที่ร้านจะมี สามสิบหก แรงม้าอยู่ สองคัน ปี ห้าห้า เหมือนกันราคาเท่ากันค่ะ สองแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทค่ะ สนใจรถไถมือสองสภาพดีไว้ใช้งานค่ะ แวะที่ร้านเลย ร้านรถไถมือสองเหล่านาดีขอนแก่นค่ะ เปิดทุกวันเลยจันทร์ถึงอาทิตย์ค่ะ ทางร้านก็กำลังส่ง L สามศูนย์ศูนย์แปด ให้ลูกค้าที่อำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่นเนี่ยค่ะ นี่ค่ะ พร้อมเก็บงานแล้วก็ปรับสภาพให้ลูกค้าจริงค่ะ ทางร้านเราก็กำลังเก็บงานสีเก็บงานจุดรั่วซึม เช็ครถให้ลูกค้าพร้อมใช้งานเลยค่ะ แล้วก็จะมี KUBOTA L สามสี่ศูนย์แปด ดี ไอ ค่ะ อยู่ข้างในค่ะ ยังไม่ได้ออกมา แล้วก็มี อ่า L สี่ศูนย์หนึ่งแปด ค่ะ สี่ศูนย์หนึ่งแปด ก็จะเข้ามาสองคันค่ะลูกค้า เป็นรถปี หกศูนย์ ค่ะ เข้ามาใหม่สองคัน ร้านเราเปิดทุกวันค่ะ จันทร์ถึงอาทิตย์เลย ทางร้านเราขายเงินสด ขายเงินสด แล้วก็รับสมาชิกธกสค่ะ สนใจรถไถ ศูนย์ เก้า แปด สอง หก ศูนย์ หนึ่ง หนึ่ง ห้า แปด ค่ะ ร้านรถไถมือสองเหล่านาดีขอนแก่นค่ะ พิกัดร้านเราค่ะ ตั้งอยู่ตำบลบ้านว่า อำเภอเมือง จังหวัดขอนแก่นค่ะ หาไม่ยากค่ะ อยู่ที่ถนนสี่เลนค่ะ มาไม่ถูกก็แอร์ไลน์ไม่ค้าเลย เดี๋ยวปรับพิกัดให้ค่ะ วันนี้ก็ขอจบการรีวิวรถไถหน้าร้านเพียงเท่านี้ค่ะ ฝากลูกค้าทุกท่านกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามคลิปวิดีโอของร้านรถไถมือสองเหล่านาดีขอนแก่นด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ แล้วก็พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะลูกค้า เดี๋ยว อ่า แม่ค้าจะมาอัปเดต อ่ารถไถหน้าร้านให้ชมเรื่อยๆค่ะ มีรถไถเข้ามาใหม่เรื่อยๆอยู่ค่ะลูกค้า แล้วก็เราก็ส่งเรื่อยๆ เอาเข้าเรื่อยๆค่ะ แล้วก็ทยอยเก็บงานให้ลูกค้าค่ะ ทางร้านเราเก็บงานให้ลูกค้าฟรีทุกคันค่ะที่ร้าน สวยทุกคันค่ะ แล้วก็ เช็คจุดรั่วซึมไม่ฟรีค่ะ อย่างเงี้ยค่ะ ซีลสี่ล้อลูกหมากลูกปืนค่ะ ตัวไหนใช้ไม่ได้ ตัวไหน ปรับตั้งไม่ได้ค่ะ แขนกลาง โซ่ข้าง แขนตั้งค่ะ ถ้าตัวไหนปรับไม่ได้ทางร้านเปลี่ยนถ่ายออกให้ใหม่เลยนะคะลูกค้า อย่างเช่นแบบแขนแขนตั้งอย่างเงี้ยค่ะ ถ้าปรับหมุนไม่ได้เปลี่ยนให้ใหม่ค่ะ แขนตั้งสองข้าง โซ่ข้างค่ะ แล้วก็แขนกลาง ตัวไหนใช้ไม่ได้นะคะแม่ค้าก็เปลี่ยนถ่ายออกให้ใหม่เลย เนี่ยค่ะ ตัวไหนใช้ได้ก็ทำสีให้ใหม่ค่ะ ค่ะ ค่ะ ฝากทุกท่านกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามคลิปวิดีโอของร้านรถไถมือสองเหล่านาดีขอนแก่นด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ